สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ บ่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ใหม่ เอฟ ซี เก่าเนาะ ที่เขามารับชมรับฟังทางช่องของเจตาเนาะค่ะ ในทางช่อง YouTube สบายดีสปปลาวเด้อค่ะ สบายดีทุกท่านทุกคนเนาะ มาพบมาพ้อกับเจตาก็จะวางแนวทางของลาวพัฒนาค่ะมื้อนี้ นี่จะเป็นของดารามาดามค่ะ คนสวยรวยน้ำใจ ดารามาดาม มาดามคำนวณค่ะ วันที่ ยี่สิบเจ็ด ที่ผ่านมาของเพิ่น หลุดไป ดาราหลุด ก็บ่เป็นหยังเนาะค่ะ เลขมีเข้ามีหลุดแนวทางใหม่ของเพิ่นให้มาแล้ว ให้เป็นกำลังแรงใจกันคือเก่าค่ะ ดารามาดาม คนสวยรวยน้ำใจ เฮามาตามใหม่ไปต่อค่ะ ไปต่อ เป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะ หลุดไปก็กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี แทนมาดามคำนวณเนาะค่ะ มาตามต่อของดารามาดามค่ะ ลาวพัฒนาวันที่ ยี่สิบเก้าเนาะ เพิ่นพามาเที่ยว สิโศกสิมานอยู่ดอกพี่น้องมื้อแลง มาดาม เพิ่นสิได้ขึ้นเวทีดองดองอยู่ดอกมื้อแลง เพิ่นมาเที่ยวเมืองลาว เอามาเบิ่งแนวทางของเพิ่นพี่น้อง เพิ่นสิพาเที่ยวพาเดินดอกมาดามคนสวย เอาวิ่งลูดค่ะ วิ่งลูด สายวิ่งสายลูดจับตามองของมาดารามาดามเด้อค่ะ สามกับสี่ สองตัวสี่หาง สามแปด สี่แปด สามศูนย์ สี่ศูนย์ เบิ้ล สามสามกับสี่สี่ค่ะ สามตัวสามหาง สามสี่แปด สามสี่ศูนย์ สี่สามสี่ วิ่งลูดเพิ่นเด่นทอกันค่ะ ของมาดามคำนวณ สามกับสี่ วงกลมให้เด่นเท่ากันบ่มีร่อง สองตัว สองหางเน้นให้ที่ สี่แปด กับ สี่ศูนย์ ค่ะ สามตัวหนึ่งหาง สามสี่แปด อ่า ใครจะตามของมาดามคำนวณแคปหน้าจอค่ะ ไปต่อไปไม่แก้มือใหม่กับมาดามมือแรง มาดามพาหมู่เที่ยวเมืองลาวมือแรง โชคดีมันๆเนาะ โชคดีมันๆกัน ไปต่อค่ะ ไปต่อ เป็นของใคร ชอเชษชัยค่ะ โอ้ยมาเอ เอฟ ซี ทุกท่านขออภัย เจตาบ่ได้เขียนนั่นลาวออกให้เนาะค่ะวันที่ยี่สิบเจ็ด บ่ได้เขียนหาสี่หนึ่งกับหนึ่งหาให้ชอเชษชัยค่ะหลุดไป วันที่ยี่สิบเจ็ดหนุ่มน้อยหน้ามน คนรูปหล่อแล้วก็ขยันพร้อมเด้อค่ะชอเชษชัย เอฟ ซี เป็นจังใด ตามต่อเตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะเพิ่นให้มาแล้ว ของชอเชษชัยมือแรงลาวพัฒนาสองทุ่มครึ่ง มาไปต่อไปใหม่ กับหนุ่มน้อยหน้ามนคนรูปหล่ออ่าชอเชษชัย มือใหม่ไปใหม่เนาะค่ะ หลุดแล้วหลุดเลย หลุดแล้วหลุดเลย มาไปใหม่ เป็นมือแรงสองทุ่มครึ่งลาวพัฒนาวิ่งลูดชอเชษชัยเพิ่นให้มาสี่กับหกค่ะ วิ่งลูดสี่กับหกสองตัวสี่หาง สี่แปดหกแปดสี่หกสี่เก้าหกเก้า เบิ้ลจะมีสี่สี่กับหกหกค่ะ สามตัวสี่หางสามหางเอ้า คือมีแต่เว้าผิดแถมือนี่พี่น้อง โอ้เจตาเจ้าก็ได้เลขกะหังบ่เข้ากะหังเว้าผิดเลยเลยดู โอ้อย่าถืออย่าซ่าเด้อค่ะกราบงามๆขอโทษขออภัย เอาต่อสามตัวของช่อเชษชัย สามตัวสามหางค่ะสี่หกแปดสี่หกเก้าสี่สี่หกค่ะวิ่งรูดเพิ่นให้เด่นทอกันค่ะสี่กับหก สี่กับหก เด่นเท่ากันเน้นสองตัวสองหางหกแปด เก้าหกเก้า สามตัวหนึ่งหางเพิ่นเน้นที่สี่หกเก้าค่ะ เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับชอเชษชัยเนาะ แคปหน้าจอค่ะ เลขทุกตัวเอามาวางเพื่อเป็นแนวทางค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เป็นอย่างสูง มีเขามีหลุดหลุดไปกะกราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ เป็นเพียงแนวทาง ต่อไปค่ะ ต่อไปเป็นของเลขมีที่มาค่ะเลขมีที่มาก็หลุดไปคือกันค่ะพี่น้อง วันที่ยี่สิบเจ็ดเนาะ ลาวออกห้า สี่หนึ่งแล้วก็ หนึ่งห้าเนาะ เจตาบ่เขียนอีกแล้วเลขมีที่มา บ่เป็นหยังหรอกค่ะจื้อได้อยู่เจตา สามตัวห้าสี่หนึ่งล่างหนึ่งห้าเนาะ บ่ชัดเจนปานใดกราบขอโทษขออภัย วิ่งรูดของเพิ่นให้มาค่ะเลขมีที่มาลาวพัฒนา แปดกับศูนย์ สองตัวสี่หางแปดสี่ศูนย์สี่แปดหก ศูนย์หก เบิ้ลก็จะมีแปดแปดศูนย์ศูนย์ สามตัวสามหางค่ะ ศูแปดศูนย์สี่แปดศูนย์หก แปดศูนย์แปด แคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขมีที่มาเนาะค่ะกราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาหลายๆเด้อค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่อง ของเจตาเนาะ มาเบิ่งกันต่อของเพิ่น เลขมีที่มา เตรียมแคปหน้าจอเด้อค่ะเตรียมแคปหน้าจอ เลขมีที่มาลาวพัฒนา วิ่งรูดเพิ่นให้มาสองกับสี่ค่ะ สองแปดสี่แปดสองศูนย์สี่ศูนย์ สองตัวสี่หางเนาะเบิ้ลสองสองสี่สี่ค่ะ สองสามตัวนี่สามหาง สองสี่แปดสองสี่ศูนย์สองสองสี่ แคปหน้าจอค่ะแคปหน้าจอ ไปต่อเป็นของใคร ชอบก็จัดขัดก็ผ่านเนาะค่ะเป็นเพียงแนวทางเนาะค่ะพี่น้อง เป็นเพียงแนวทางเนาะอะไรก็เกิดขึ้นได้เนาะค่ะ บ่แน่นอน ชอบก็จัดไป เลขลับนางฟ้าค่ะ เลขลับนางฟ้า วันที่ยี่สิบเจ็ดที่ผ่านมาค่ะห้าสี่หนึ่งหนึ่งห้าเนาะลาวพัฒนาออก ของเพิ่นก็หลุดไปเนาะค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขมีที่มาเด้อค่ะแนวทางใหม่เพิ่นมาแล้ว กราบขอบบุญขอบคุณ เอา เลขลับนางฟ้า <laughs> ผ่านไปเลขมีที่มายังว่าอีกอยู่ <laughs> บอกไปหลายแต่แรงผิดหลายบ่พี่น้องโอ้ย มันต่อกันเนาะเลขลับนางฟ้าค่ะ กราบขอบบุญขอบคุณเลขลับนางฟ้าค่ะที่เอาแนวทางมาวางทางช่องของเจตาเนาะ มาเบิ่งแนวทางใหม่กันค่ะเลขลับนางฟ้า เตรียมแคปหน้าจอรุ่นกันต่อค่ะพี่น้อง วันที่ยี่สิบเก้ามื้อนี้เป็นวันศุกร์เนาะ วันศุกร์ที่ยี่สิบเก้าไปต่อสองทุ่มครึ่ง รุ่นกันใหม่กับเลขลับนางฟ้า ลาวพัฒนามื้อแลง วิ่งรูดของเพิ่นค่ะเลขลับนางฟ้าเพิ่นให้มา วิ่งรูด ห้ากับเจ็ด ห้ากับเจ็ด สองตัวสี่หางค่ะ ห้าหนึ่ง เจ็ดหนึ่ง ห้าสอง เจ็ดสองโอ้ยเจตายจากหัวบ่เศร้าพี่น้องเว้าผิดหลาย จากหัวขวนเจ้าของขออภัยหลายๆเด้อ เบิ้ลห้าห้ากับเจ็ดเจ็ดค่ะ สามตัวนี่สามหางห้าเจ็ดหนึ่ง ห้าเจ็ดสองห้าห้าเจ็ด วิ่งรูดของเพิ่นเด่นที่เจ็ดเด้อค่ะนี่เด่นที่เจ็ด เด่นเจ็ดรองห้าค่ะเด่นเจ็ดรองห้าอ่ะห้าหนึ่งไอ้เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองค่ะ เพิ่นเน้นเจ็ดหนึ่งเจ็ดสอง เจ็ดหนึ่งเจ็ดสองเน้น ขีดไว้นี่เป็นตัวร่องค่ะเป็นตัวร่อง สามตัว สามตัวนี่สองหางค่ะเพิ่นเน้นห้าเจ็ดหนึ่งห้าเจ็ดสอง เอาแคปหน้าจอค่ะใครจะไปต่อกับเลขลับนางฟ้าเนาะ แคปหน้าจอค่ะมื้อแลงรุ่นกันใหม่ สองทุ่มครึ่ง ค่ะขอบคุญขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านเนาะค่ะ ที่เข้ามารับชมรับฟังเนาะคลิปนี้ก็ขอให้พี่น้องมีความสุขค่ะขอให้สุขภาพแข็งแรงเด้อทุกคน สุขภาพย่อมมาก่อนเสมอค่ะเดินทางไปไสก็ขอปลอดภัยเดินทางไปขอให้มีโชคกลับมาก็ขอให้มีชัย คลิปหน้าพ้อกันใหม่ค่ะคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ